คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟัง ฟังแล้วก็ต้องคิด หนังสืออะไรพวกเราลองอ่าน อ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดู ดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดู ได้รู้และได้คิด คิด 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 คิดสนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีค่ะทุกๆคน รายการคิดสนุกมาแล้วค่ะ เย็นๆเวลาดีๆ แบบนี้เปิดมาที่ช่องไทย PBS ก็จะพบกับพี่ฟ้อนแน่นอน วันนี้นะคะก็มีการ์ตูนหลายเรื่องเลย ที่มารอให้น้องๆทุกๆคนได้สนุกไปด้วยกัน และที่สำคัญนะคะพี่ฟอนก็จะมาชวนให้พวกเราลุกขึ้นยืน ออกสเต็ปเต้นไปด้วยกันกับเพลงเวลาที่มีค่ะ ติดตามชม ติดตามความสนุกไปพร้อมๆกันนะคะ และตอนนี้สมาชิกคิดสนุกที่มาประกาศรายการ ก็พร้อมทำหน้าที่แล้วค่ะ พวกเราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เขาคือใคร และเขาประกาศรายการจากที่ไหนค่ะ
สวัสดีค่ะ ซาจินค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 321 ค่ะ รายงานตัวจากจังหวัดนราธิวาส วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการ ต่อไปเพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนสนุกๆจากไทย PBS พร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องโมเด็ม เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 100 ค่ะ รายงานตัวจากอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรายการค่ะ รายการต่อไป เพื่อนๆจะได้รับชมการ์ตูนเรื่องโลกสดใสของปีเตอร์แรบบิทพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปสนุกด้วยกันเลยค่ะ
การ์ตูนเรื่องโลกสดใสของปีเตอร์แรบบิทเนี่ยน่ารักแล้วก็สนุกมากๆเลยใช่ไหมคะน้องๆทุกๆคน วันนี้นะคะพี่ฟอนก็มีเรื่องเกี่ยวกับ หูกระต่ายมาฝากน้องๆค่ะ กระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีใบหูที่ใหญ่ เพื่อไว้รับเสียงต่างๆได้ดีค่ะ เพราะในห่วงโซ่อาหารของสัตว์เนี่ยกระต่ายเนี่ยถือว่าเป็นผู้ถูกล่า เพราะฉะนั้นกระต่ายก็เลยมีหูใหญ่ๆ จะได้ฟังเสียงต่างๆ ได้ชัดเจน เวลามีผู้ล่าเข้ามา แค่ก้าวเดียวกระต่ายก็จะได้ยินแล้วจะได้หนีทันยังไงล่ะคะน้องๆทุกๆคน และตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะมาสนุกด้วยกันต่อกับช่วง คิดสนุกเพลงสนุกค่ะ วันนี้พี่ฟอนจะมาชวนพวกเราทุกๆคนเต้นไปด้วยกันกับเพลง เวลาที่มี น้องๆทุกๆคนคะลุกขึ้นมาเลยค่ะ ขยับแขนขยับขาเต้นไปพร้อมๆกับพี่ฟอนและเพื่อนๆสมาชิกคิดสนุกนะ
เดินเดินเดินไม่เคยหยุดเดินสักที ติ๊กตอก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 เวลาเดินไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับมาด้วยสิ ติ๊กตอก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 บอกเวลาให้หยุดเวลา เวลาก็เหมือนทุกที จะมีใครที่หยุดเวลา ก็ตอบได้ว่าไม่มี ทุกทุกวินาที ทุกทุกนาที ทุกทุกชั่วโมง ทุกทุกวัน เรามีเวลาเท่าเท่ากัน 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 เราใช้มันอย่างดี Tick tock tick tock tick tock tick tock There are 60 seconds in a minute มี 60 วินาทีใน 1 นาที There are 60 seconds in a minute ใน 1 นาทีคิดทำดีเพื่อใครๆ There are 60 minutes in an hour มี 60 นาทีใน 1 ชั่วโมง There are 60 minutes in an hour ใน 1 ชั่วโมงลงมือทำดี There are 24 hours in a day มี 24 ชั่วโมงใน 1 วัน There are 24 hours in a day ใช้แต่ละวันให้คุ้มค่า ให้มันน่าภาคภูมิใจ ทุกทุกวินาที ทุกทุกนาที ทุกทุกชั่วโมง ทุกทุกวัน เรามีเวลาเท่าเท่ากัน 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 เราใช้มันอย่างดี Tick tock tick tock tick tock tick tock เดินเดินเดินไม่เคยหยุดเดินสักที Tick tock tick tock tick tock tick tock เวลาเดินไปข้างหน้าไม่ย้อนกลับมาด้วยสิ Tick tock tick tock Tick tock tick tock บอกเวลาให้หยุดเวลา เวลาก็เมินทุกที จะมีใครที่หยุดเวลา ก็ตอบได้ว่าไม่มี ทุกทุกวินาที ทุกทุกนาที ทุกทุกชั่วโมง ทุกทุกวัน เรามีเวลาเท่าเท่ากัน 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 เราใช้มันอย่างดี
โอ้โห น้องๆ ทุกๆคนคะ พวกเราก็ได้ออกกำลังกายไปพร้อมๆกันกับเพลงเวลาที่มี เหนื่อยไหมคะ เต้นได้หรือยัง ร้องเพลงได้หรือยัง ฝึกเต้นฝึกร้องแล้วส่งคลิปวิดีโอเข้ามาร่วมสนุกในรายการคิดสนุกด้วยกันนะคะ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาที่เราจะไปเล่นเกมบริหารสมองหรือ Brain Game นั่นเองค่ะ ไปเล่นเกมด้วยกันก่อน จบแล้วก็ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันด้วยกันเลยค่ะ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่พวกเราจะมาบริหารสมองหรือ Brain Game กันแล้วค่ะ เกมในวันนี้ก็คือเกมจับผิดภาพ วิธีการเล่นง่ายมากๆเลยค่ะ น้องๆจะต้องหาจุดแตกต่างที่ไม่เหมือนกันให้ได้ 3 จุด ในเวลาเพียง 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ แล้วจุดแตกต่างทั้ง 3 จุดอยู่ตรงนี้ค่ะ น้องๆ คนไหนหาเจอครบหมดเก่งมากๆเลย
สวัสดีค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 141 ไออุ่นเองค่ะ บ๊ายบาย เย้ อาหารจานโปรดของหนูก็คือ พิซซ่าเวียดนามค่ะ หนู คุณแม่และคุณน้าจะช่วยกันทำ วิธีทำก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ 1. เตรียมแผ่นแป้งเวียดนาม 2. เตรียมไข่ ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ มายองเนส ต้นหอม และชีส ของโปรดของหนูเลยค่ะ 3. เตรียมไส้ ก็จะมีไส้ฮอทดอก ไส้แฮม และไส้ปูอัด เพื่อนๆ สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ก่อเตาปิ้ง พอปิ้งเสร็จ ก็จะได้พิซซ่าแผ่นบางๆ กรอบๆ ไส้แน่นๆ ชีสยืดยืดอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ พิซซ่าเวียดนามเป็นอาหารจานโปรดของหนู แล้วเพื่อนๆล่ะ มีอะไรเป็นอาหารจานโปรดของเพื่อนๆเหรอคะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกประจำวันนี้มากๆเลยค่ะแล้วน้องๆทางบ้านล่ะคะมีอาหารจานโปรดอะไรพี่ป้อนอยากรู้จังเลยน้องๆสามารถส่งจดหมายหรือส่งคลิปวิดีโอมาได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยนะคะ ส่งคลิปวิดีโอได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะส่งจดหมายได้ที่รายการคิดสนุกสถานีโทรทัศน์ไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร 10210 สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกคิดสนุกช่วยพี่ฟอนทำรายการกันเยอะๆนะคะน้องๆทุกๆคนพี่ฟอนรออยู่นะและก่อนจากกันวันนี้พี่ฟอนขอฝากหนึ่งเรื่องค่ะนั่นก็คือเรื่องของการกินข้าวพี่ฟอนอยากให้น้องๆตักข้าวตักอาหารของน้องๆพอดีคำไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปแล้วเวลาที่เรากินก็อยากให้น้องๆทุกคนเคี้ยวอย่างละเอียดละเอียดค่ะเพราะถ้าเรารีบกินไม่เคี้ยวข้าวไม่เคี้ยวอาหารให้ละเอียดน้องๆอาจจะรู้สึกปวดท้องไม่สบายตัวได้นะคะค่อยๆกินข้าวเคี้ยวให้ละเอียดละเอียดนะคะ แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะแต่พวกเราจะกลับมาสนุกด้วยกันใหม่แน่นอนที่นี่กับพี่ฟอนและเพื่อนๆสมาชิกคิดสนุกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 น.เป็นต้นไปแล้วอย่าลืมกลับมาสนุกด้วยกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ